สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับผมและนี่ครับคือ comp เล่นแล้วรอดประจำ TFT patch สิบสี่จุดสอง นะครับผมถ้า Golden Spatula เข้ามาดูก็ขอสวัสดีจากอดีตนะครับผมใน patch นี้ครับเป็น patch ที่ค่อนข้างที่จะตึงมากๆเพราะว่าบอกเลยครับว่าไม่สมดุลพอสมควรครับแต่ก็มีความสมดุลอยู่บ้างแต่ก็มันก็ไม่สมดุลอยู่บ้างครับแต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเละเทะมากเลยครับผมแต่เป็น patch ที่สนุกเพราะว่าใน TFT ครับ patch ไหนไม่สมดุลมันจะสนุกครับถ้าเราได้เล่น comp ที่มันโกงฮะ comp เล่นในวันนี้นะครับผมจะเป็นทางฝั่งของ Cypher นะครับผมในไกด์แบบใหม่นะครับเราจะมีชื่อตัวละครในไกด์แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าไกด์มีอะไรผิดพลาดมาแจ้งได้นะครับ comp Cypher นะครับจะเป็น comp ที่เล่นยากเสมอแต่ว่าสนุกมากขึ้นเลยนะครับผมใน patch ใหม่ล่าสุดมีการปรับมานิดนึงแต่ว่านะครับโดยรวมยังเล่นได้ดีครับมันคือ meta ของเซตดึนะครับที่จะเป็นตัวละครสี่บาทลูกพี่เซตของเรานะครับอยู่ในช่วงที่เก่ง มากๆเลยครับผมเพราะว่าเซตนะครับมีความสามารถในการล้วงกองหลังและใน Cypher ครับจะเป็นอีก comp หนึ่งที่เซตจะเฉิดฉายมากๆเพราะว่าใน Cypher จะมีความรวยใช่ไหมครับและก็จะมีความสามารถในการ buff stat ให้กับตัวละคร Cypher รวมถึงเซตด้วยนะครับใน comp นี้ครับเราจะเล่นเป็นดาเวนเป็นหลักนะฮะแล้วก็อาจจะใช้เซจูนี่เป็นแท้งแล้วก็ใช้เซตนะครับเป็น carry รองหรือว่าหลักแล้วแต่ของที่มีโดยนะครับอันนี้หลักการ Cypher หลายคนคงทราบแล้วใช่ไหมครับอันนี้ครับต้องแจ้งก่อนว่า Cypher มันต้องแบบเล่นแพ้เยอะถึงจะดีแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับหลายคนรู้แล้วแหละว่า Cypher ต้องแพ้แล้วค่อยแบบเรียกว่าจะออกตอนสามขีดสาม สามขีดเจ็ดโดยนี้ครับของ Cypher ไม่ใช่เคมบารอนนะครับผมเราไม่ได้จำเป็นต้องแพ้ติดต่อกันสิบ สิบห้าตาโดยห้ามชนะเลยในการเล่น Cypher ครับคุณสามารถเผลอชนะได้อาจจะมีฮีโร่อาจจะมีขายบอร์ดมีขังถ้าเจอพวกนี้ครับปล่อยไปเลยครับผม Cypher ไม่ได้บังคับให้คุณต้องแพ้ติดต่อกันเยอะมากๆมันยังคุ้มอยู่ครับผมโดยที่ถ้าคุณแบบเผลอชนะคุณแค่จะเสียมูลค่าของไปประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับโลกแตกไม่เหมือนกับเคมบารอนที่แบบโดนฮีโร่ปั๊บมันแอบเคว้เลยครับช่วงแรกๆ Cypher ครับถ้าคุณแบบมีชนะมีแพ้บ้างก็ได้นะครับทางเทคนิคเราเหมือนกับเล่นปกติอาจจะมีตั้งใจแพ้บ้างแต่ว่าเหมือนกับเราแอบตั้งใจแพ้เก็บเงินใช่ไหมครับเก็บ lose streak หรือว่าแพ้ติดต่อกันเก็บความสามารถในการหยิบของในเก้าตีคนแรกๆและก็มีความสามารถในการได้ของจาก Cypher แบบ cash out มาแล้วก็ไปเล่นต่ออันนี้ครับต้องจำว่า Cypher เป็นเผ่ารวยประเภทแบบคลาสสิก TFT แล้วกันก็คือแบบมันจะเป็นเผ่ารวยที่แบบมันจะให้ของมาแล้วเขาจะให้คุณไปทำงานต่ออาจจะให้ artifact มาอาจจะให้ตัวละครแชมป์ dupe อะไรเงี้ยฮะเราต้อง flex หรือว่าทำการเล่นตามที่มันให้มาถ้ามันให้เป็นพวกดาวเวนเยอะอาจจะให้ไปเล่นเป็นดาวเวลีโลถ้ามันให้เป็นตัวละครแบบอ่าเลอบองอาจจะให้เป็น Y สี่ดาวเขาจะให้เราเล่นเป็น Cypher ห้าเป็น Y กับเลอบองแบกซึ่งอาจจะเก่งไม่เก่งแล้วแต่รอบใช่ไหมครับอาจจะมี item artifact เหมือนกับในแต่ละ combo ของ Cypher ครับมันจะมีความเก่งของมันอยู่แล้วก็คุณแค่ต้องรู้ว่า Cypher แต่ประมาณนี้เราจะเล่น Cypher ต่อดีไหม หรือว่าขายทิ้งแล้วไป comp อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยนี่ครับจะถือว่าคุณเล่น Cypher ต่อนะครับผม อันนี้ครับจะเล่นเป็นดาเวนสามดาว และก็คู่กับเซตนะครับผม ดาเวนความสามารถมันจะปาขวานสุด map ใช่ไหมครับ แล้วก็เซตมันจะพุ่งไปสุด map เหมือนกัน ถ้าคุณวางนะครับเซตไว้ที่ทางซ้ายมือหรือว่าขวามือนะครับของช่องตรงกลาง อันนี้ครับจะเป็นทางซ้ายมือของช่องกลางสุดก็คือจะเป็นกาลิโอนะครับตรงกลางอยู่เซตจะมีโอกาสล้วงไปทางซ้ายมือ ที่ใช้ข้อมีโอกาสเพราะว่าบางครั้งครับฝั่งตรงข้าม อาจจะวางตัวตรงกลางหน่อยและเซตอาจจะพุ่งไปทางซ้ายบ้างขวาบ้าง แต่ว่าถ้าวางตัวนี้ครับจะมีโอกาสล้วงไปทางซ้ายไปหา carry ดาเวนครับอยู่ขวาสุดมันก็จะมีโอกาสพุ่งขวานไปสุด map ทางซ้ายมือเซตไปเหมือนกัน และมันก็จะไปฆ่าตัวละครนั้นแน่นอนเลยครับผม แต่นะครับถ้าคุณจะสลับก็สลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเซตไม่วางซ้ายสุดก็ขวาสุดถัดจากช่องตรงกลางสุดใน map ก็คือจุดที่กาลิโออยู่ในบอร์ดตอนนี้นะครับผมดาเวนนะครับจะเป็นตัวละครเน้น skill แรงๆนะครับผมใส่ของ mana ชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นโชจิน แล้วก็ใส่ของแรงๆได้เลยนะครับเป็น Infinity Edge แล้วก็ที่เหลือครับเป็นของ damage เพิ่มเติมก็ได้แท้งหลักเนี่ยจะเป็นเซจูนี่ได้นะครับเนื่องจากว่ากาลิโออาจจะ สาม ดาวยาก แต่ว่า สาม ดาวได้ก็ดีนะครับอาจจะมาจาก Cypher ก็ได้ โดยนะครับถ้าเป็นเซจูนี่สองดาวก็แทงได้ดีนะครับและมี ซี ซี ด้วยเซตนะครับสำคัญควรมี ไอ อี แล้วก็ Hosh นะครับของเซตมันจะมาทีหลังดาเวนก็ได้นะครับแล้วแต่รอบเนื่องจากว่าเซตจะมีโอกาสตายมากกว่า เพราะว่าจะเอาตัวเองเข้าไปข้างในใช่ไหมฮะเซตครับจะมี ไอ อี จะมี Hosh มันจะติด crit ได้แรงมาก และตอนที่มัน warp ไปด้านหลังและ warp หนีครับร่างเงามันจะปาดแล้วตัวละครที่มันโดนเล็งมันจะตายได้เลย และบวกกับดาเวน skill อีกมันจะโหดมากเลยครับ comp นี้ครับถ้าดาเวนสามเซตสองและแบบท้ายเกมเราไปเติมตัวละครแพงๆจะสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบเนี้ยสามารถใส่เซริอาจจะเป็นกุนสู้อาจจะเป็นของจาก Exo ที่เราติดได้ด้วยก็ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งอย่างที่บอกครับมันไปได้หลายเวอร์ชันเลยนะครับอาจจะขาย Cypher หมดเลย หรือจะเป็น Fortune Flex ที่เราจะคุยกันเดี๋ยวอีกสักพักในคลิปนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะครับถึงจะเป็นดาวเวนตัวละคร สาม บาท เราจะทำการ roll ที่เลเวลแปดนะครับผมใช้เงินใช้แล้วก็ตาม ใช้ความรวยจากของ Cypher นะครับทำให้คุณเก่งกว่าชาวบ้านเรื่องของอุปกรณ์ทรัพยากรต่างๆให้ได้นะครับผม Cypher ครับยากอยู่นะฮะแต่อย่าลืมครับไม่จำเป็นต้องแพ้ตลอดครับผมสามารถชนะก็ได้ครับที่เหลือคุณจะออกตอน สี่ สาม สี่ เจ็ด หรือว่า ห้า ห้า อันนี้แล้วแต่เลยครับต่อมานะครับพูดถึง Exotech นะครับมีการปรับสำคัญมากครับ Exotech อันนี้ครับจะเป็น Exotech เจ็ด เซริไปเลยนะครับผมไอเทมเหลืองกับปืนแดงนะครับมีการโดนปรับมาเล็กน้อยนะฮะทำให้อาจจะไม่จำเป็นตลอดละถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับเซรีต้องมีของเหลืองถึงเล่นได้ใช่ไหมครับอาจจะใส่ไปกุนซูสองชิ้นแต่ว่ามันต้องมีของเหลืองใน patch นี้ครับสามารถใช้เป็นธนูม่วงหรือว่าของม่วงได้นะครับผมเซรีใส่เป็นกุนซูธนูม่วง ไอ อี กุนซูกันเบตธนูม่วงหรือจะเป็นแบบเดิมเป็นฟลักสีเหลืองผสมกุนซูก็ได้หมดเลยครับผมมันจะไม่ได้เวอร์เท่าแต่ก่อนฮะแต่ว่ายังก็ตามครับเซรีควรมีกุนซูเลดเบดนะครับผมที่ผมจะวงไว้ให้ในตรงนี้เลยนะครับกุนซูเลดเบดครับสำคัญกับเซรีมากๆเลยนะฮะแท้งหลักนะครับเป็นเซจูนี่เหมือนเดิมนะครับผม Exotech จะค่อนข้างมี ความสามารถคล้ายๆกับ Scrap นั่นหมายความว่านะครับถ้าคุณมีไอเทมเยอะมันจะบวกรวมกันแล้วก็จะทำให้ตัวละครแต่ละตัวเก่งมากขึ้นนะครับแล้วนะครับถ้าเล่น Exotech คล้ายๆ Scrap สามารถเอาพวกแบบไอเทม augment item มาเติมไปเยอะให้กับตัวละครได้นะครับผมมันจะได้ buff เลือด แล้วก็มี stat ตีเร็วไปด้วย ของเวทนะครับเหลือเอาไปให้วารัสนะครับผมมาชอบลืมเอาของไปให้วารัสวารัสครับเป็นเวทที่สามารถช่วยให้เราแบบมี damage เสริมมากขึ้นได้เช่นกันนะครับผมท้ายเกมถ้ามีที่เหลือลงเป็นคูบุโกะก็ได้นะครับตัวใน comp แล้วครับจะมีเซจูนี่นะครับเป็นตัวละครซีซีทั้งคู่กับคูบุโกะถ้าเรามีคูบุโกะเซจูนี่ครับวางริมๆหน่อยฮะอาจจะวางแบบคล้ายๆเซตเมื่อกี้ครับวางริมๆไม่ซ้ายก็ขวาหน่อยเพราะว่าถ้าเราวางตรงกลางมันจะ stun กว้างก็จริง แต่ว่ามีโอกาสที่จะไม่โดนตัวละคร carry ฝั่งตรงข้ามริมสุดซ้ายขวามือนะครับแล้วก็ถ้ามีโคบุโกะวางไกลๆเซจูนี่มันจะ stun กองหน้าแบบแทบทั้งกระดานเลยฮะโดยนะครับวันนี้นะครับแนะนำถ้าเกิดว่าเซรีพุ่งมั่วนะครับเอาจินกับคินเดตไปไว้แถว สาม ข้างหน้าได้นะครับช่องหนึ่งเนื่องจากว่าเซรีนะครับถ้ามัน warp แล้วมันติดตัวละครเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันอาจจะไปแถว สาม เอง ซึ่งมันอาจจะทำแบบเซรีไปตายก็ได้ โดยเฉพาะใน meta นี้ครับตัวละครมาทักทายด้านหลังเยอะมากๆ เราต้องมั่นใจว่าเซรีพุ่งดีๆครับไม่ใช่พุ่งไปแถวสามนะครับอันนี้ผมจะ default เป็นวางแถวสี่นะครับจินคินเดตแต่ว่าถ้าคุณเล่นแล้วรู้สึกว่าเซรีพุ่งมั่วขยับคินเดตกับจินไปอีกแถวหนึ่งด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็วารัสอยู่ริมสุดเหมือนเดิม comp นี้ครับสนุกมากๆเลยครับผมทำการอัพที่แบบปกติได้เลยนะครับ เป็น fast แปดหรือว่าอัพแบบปกตินั่นเอง ของเซรีนะครับทำการเช็คก่อนเสมอว่า Exo รอบนี้มีธนูม่วงมี Flux ที่เป็นสีเหลือง หรือว่ามีปืนแดงพออยู่ได้อยู่นะครับ ที่เหลือของแท้งแปะกับตัวละครด้านหน้าได้หมดเลยครับ ต่อมานะครับจะเป็น Miss Fortune Flex ที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับผมถ้าคุณเล่น Cypher มาแล้วมันให้ความรวยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาจจะแบบเป็นตัวละคร ห้า บาททั้งแพง อาจจะเป็นแชมป์รูปอาจจะเป็นของแบบแพง อาจจะเป็นเงิน เราสามารถย้ายจากดาเวนมา comp นี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า Fortune Flex Flex คือ Flexible คือยืดหยุ่นครับ เราเป็นอะไรก็ได้ มันจะใส่ผสมอะไรก็ได้ Fortune ครับ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ใช้ของเป๊ะๆกับ Draven ได้เลยนะครับ มันจะเป็นตัวละครแนวใช้ skill แรงๆ คือใช้ของ mana เป็นโชจินดาบเขียวชิ้นหนึ่งที่เหลือเป็นของแรงๆ ตู้มเดียวศัตรูหายได้เลยนะครับ comp นี้มีหลากหลายเหมือนกัน เพราะว่า comp Flex Flexible มันจะยืดหยุ่นนะครับ มันจะไปได้เยอะ เวอร์ชันนี้จะง่ายหน่อย คุณสามารถมาเองก็ได้ครับ ไม่ต้องผ่าน Cypher แต่ว่าถ้าคุณมี Cypher ครับ สามารถปรับปรุงกองหน้าได้ตามใจชอบเลยครับผมสำคัญแค่นี้ครับ คุณต้องมี Fortune แน่นอน แล้วก็ต้องมี Syndicate นะครับ เผ่าของ Fortune ส่วนมากจะเป็น Fortune บรอม แล้วก็ดาเรียสนะครับ Syndicate สาม คุณก็จะมีความสามารถในการใส่หมวกให้กับ Fortune มันจะเพิ่มกระสุนนะครับ มีการปรับใน patch นี้เล็กน้อย แต่ว่าเล่นได้อยู่ครับ แค่อาจจะต้องเจอตัวละครแพงเยอะ หรือไม่ก็ต้องเจอ Fortune สอง ดาวไวๆนะครับหนึ่งดาวอาจจะลำบาก และท้ายเกมครับออโรล่าสำคัญในการเป็นตัวละคร damage เสริม และตัวละครเรียกเพื่อนมาช่วยมาก ๆ เลยครับผม ถ้าคุณเป็น Cypher หรืออะไรก็ตามนะครับ ง่ายๆครับ Fortune นะครับใช้ของเป๊ะๆดราเวนนะครับ เป๊ะๆได้เลยนะฮะกองหน้าครับเป็นลีโอน่านะฮะเนื่องจากว่าจะเป็นตัวละครสี่บาทที่ดี และลีโอน่านะครับในแวนการ์ดสี่ในเวอร์ชันนี้ก่อนนะถึกมากๆครับผม เลียวน่าอาจจะหายากนิดหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าคุณได้จาก Cypher เป็นตัวละคร ห้า บาทแท้งก็เปลี่ยนเป็นตัวละคร ห้า บาทแท้งผสมกับฟอร์จูนด้านหลังก็ได้นะครับผม ก็ใส่ของแท้งไปนะครับออโรราเป็นของเวทนะครับผมกายภาพแท้งเวทมีที่ลงหมดเลยนะครับออโรราเสมอครับผมควรจะใช้เป็นแซกเนื่องจากว่าแซกนะครับจะคุ้มเพราะว่าไม่มีเผ่าอยู่แล้วแซกนะครับผมแซกจะสามารถลงมาได้นะฮะแล้วก็มันจะทำการ stun ถ้าไม่ได้กระโดด แล้วก็ทำการแยกร่างเมื่อตาย มาล่อตีนพวกตัวละครล้วงหลังได้มากมายด้วยนะครับ แต่ว่าออโรราเสกตัวละครแท้งส่วนมากก็ได้ครับ แค่ถ้าเป็นแซกมันจะคุ้มสุด เพราะว่าแซกไม่ได้มีเผ่า มันไม่จำเป็นต้องลงไปติด Bruiser ไปติดแบชชั่นบรรยากาศอะไรก็ตามเลยนะครับ ถือเป็นข้อดีมากๆไปเลยอย่างที่บอกครับคุณจะลงเป็น ห้า บาทอะไรก็ได้ครับ เป็นการเล่นเป็นแบบแซกเป็นอะไรได้หมดเลยครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชัน basic เราสามารถนะครับผสมไดนาโมได้มากๆเลยนะครับ เช่นมอร์กาน่ากับอีลิสมอร์กาน่ามันจะได้เป็น ดี วี ดี ขอบได้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้อีลิสมันจะใส่เฉยๆ เอาไดนาโม โดยนะครับถ้าคุณมีไดนาโมสี่นะครับต้องประมาณ สี่ นะ คุณสามารถไม่ใส่ดาบเขียวโชจินให้กับฟอร์จูนได้เลยครับ damage สาม ชิ้น skill ทีเดียวศัตรูหายเกือบหมดบอร์ดได้เลยครับ แต่ว่าต้องเป็นไดนาโมสี่นะครับ ไม่งั้น mana จะไม่ทัน comp นี้ครับสนุกมากๆอย่างที่บอกครับ มาจาก Cypher ก็ได้ มาจากปกติเองก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะแนะนำมาจาก Cypher มากกว่า เพราะว่า comp นี้ครับต้นเกมอาจจะใช้ตัวละครถือของแอบลำบากนิดนึง เพราะว่าส่วนมากครับ comp นี้มันเหมือนกับแบบเรามาฝั่งแพงเลยจะดีกว่า ถ้ามาไม่เลยก็ตามนะครับทำการอัพแบบ fast แปดหรือปกตินั่นเองนะฮะ Golden Ox นะครับผมหลายคนต้องอยากเล่น comp นี้ครับ เป็น comp ที่ผมชอบมากๆ comp นี้คือ comp รวยสายชนะในนี้นะครับผม มีการได้ buff มาที่โหดมากๆครับผมที่ Golden Ox หก มันจะสามารถฆ่าและมีโอกาสได้เงินได้ความรวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ comp นี้ต้องการ แต่ว่า comp นี้ครับคือ comp ที่เล่นยากมากๆ เพราะว่าต้องบอกเลยครับว่า comp นี้ต้องใช้สมองในการคำนวณเงิน เราต้องทำการกดอัพเวลหรือทำการสุ่มตัวละครใช่ไหมครับในการอัพต้นไม้ และต้องให้ต้นไม้อัปเกรด มันจะอัปเกรดเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันจะ buff ความเก่งของ Golden Ox แบบถาวร และคุณต้องมั่นใจว่าดอกเบี้ยคุณไม่หายเยอะด้วย ไม่งั้นคุณก็จะจน ถึงแม้ comp นี้จะมีโอกาสได้ตังค์แต่ว่าถ้าเราเป็น Golden Ox สี่หรือสองเนี่ย มันยังไม่รวยเท่าที่ควรนะฮะ มันต้องบริหารตังค์ดีๆ มากๆเลยครับ แนะนำให้เล่น comp นี้ถ้ามีตรา Golden Ox หรือว่าถ้ามี augment เงินด้วยนะครับ ถ้าคุณทำให้มันเกิดได้ <laughs> comp นี้ครับจะเป็นอัฟเฟริออสแบก carry นะครับ เป็น Golden Ox บวกกับเลียวนาเป็นแท้งอัฟเฟริออสกับเลียวนาจะเจอกันบ่อยมาก แอนนี่ครับจะใส่เป็นของ mana เยอะ มันได้ buff มันนึงแหละ แต่ว่าใน comp นี้ครับแอนนี่จะมีหน้าที่เป็น summoner เป็นตัวละครเสกหมีมาทุบชาวบ้าน แล้วก็ถ่วงเวลาให้อัฟเฟริออสยิงซะมากกว่าอัฟเฟริออสไม่ได้ buff มาซึ่งแอบเศร้าเพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะได้ buff สักอย่างนิดนึงอ่ะแต่ไม่มีเลย ไม่รู้ว่าเขากลัว Golden Ox เก่งเกินหรือเปล่า แต่ว่า comp มาเล่นยากครับผมผมคิดว่าถ้ามีตราถึงจะได้เล่นด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราเป็น Golden Ox หกเนี่ยมันจะสามารถใส่ตายสักตัวแล้วคุณจะได้ไม่ต้องใส่ตัวละครเยอะแบบนี้นะฮะ ในไกด์อะตัวละครจะเยอะแต่แค่แบบถ้ามีตรามันจะไม่ต้องใส่เยอะแบบนี้ แต่คือถ้าเรามีตาครับมันจะแบบเก่ง แต่ถ้าไม่มีตามันต้องใส่เยอะมากๆ และ Golden Ox หกแบบท้ายเกมมันจะไม่ค่อยอยากใช้แบบเกรฟอะไรเงี้ยฮะ คือ comp นี้มัน จะเหมาะบางรอบจริงๆ รอบที่มีตราหรือว่ารอบที่คุณเจอตัวละคร Golden Ox เยอะเจอไวหรือว่าแบบมีแบบมีความรวยมากๆนะฮะถ้าคุณทำได้ครับมันจะไหลยาวเลยฮะมันจะเป็น comp ที่ฆ่าแล้วได้เงินตลอดแล้วคุณก็จะมีตัวละครแบบมาเพิ่มท้ายเกมนะครับสามารถอัพเวลขึ้น เก้า ขึ้น สิบอัฟริออสแบกเลียวนาแทงอันนี้ปั๊มหมีแล้วก็เอาหมีมาช่วยแทงแล้ว comp นี้ครับก็จะเป็น comp ที่สนุกมันสนุกมากเลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับอาจจะต้องรอตราหรือว่าบางจังหวะที่เหมาะในการเล่นนะครับอย่างที่บอกไปครับต้นไกด์ของอันนี้ว่าต้องคำนวณเงินดีๆครับผมเวลาเรากดอัพเวลบางครั้งแบบชอบแบบกลางๆแบบผมมีตังค์ห้าสิบแปดบาทกดเคาะอัพเวลสองครั้งมันจะได้ไปห้าสิบเดี๋ยวอัพเวลไม่ทันแต่ต้นไม้ครับอาจจะนับไปแล้วต้นไม้นะครับมันจะนับที่เราอัพเวลกับสุ่มที่ใช้ตังค์ใช่ไหมครับและบางครั้งมันต้องใช้ทั้งหมดสามสิบสองบาทเราเคาะอัพเวลสองครั้งมันจะเป็นแปดทับสามสิบสองแล้วมันก็จะ reset ใหม่มันจะมันจะขาดทุนในการอัพต้นไม้ครับท้ายเกมเราต้องอัพต้นไม้เยอะเพราะว่าต้นไม้ของ Golden Ox นะฮะมันจะ buff ให้ตัวละคร Golden Ox ก็คือ Viego Aphelios Annie เนี่ยมันจะมี damage มากขึ้นด้วยครับผมท้ายเกมหรือถ้าเป็น Golden Ox หก มันจะแรงมากๆและมันจะเป็นหนึ่งในวิธีการชนะเลยครับถ้าต้นไม้มันได้เยอะเราก็จะแบบมีโอกาสฆ่าได้ฆ่าได้ก็จะรวยรวยก็มาอัพต้นไม้แล้วก็วน loop ไปแต่ว่า patch เนี้ยครับคนจะแย่งกันเยอะมากแล้วก็ Aphelios Leona มันมี comp ประจำของมันอยู่แล้วด้วยนะครับนะครับหวังว่าทุกคนจะเล่น comp นี้อย่างมีความสุขนะครับ comp นี้ครับทำการ fast แปดหรือบางครั้ง fast เก้าเลยก็ได้ครับก็คืออาจจะไปเลเวลเก้าต่อเร็วๆเลยแต่ว่าหลักๆครับ fast แปดอัพไปปกติอาฟริออสเลียวนาแอนนี่ก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเก้าไปลงตัวละครเพิ่มขึ้นเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาดูมะเร็งที่เล่นง่ายกว่านั้นบ้างครับเลนก้าครับผมเลนก้าผมคิดว่าค่อนข้าง nerf ไม่พอเลยมันเก่งมากๆครับผมอันนี้จะเป็น Street Demon นะครับไกด์จะเป็นแบบประมาณนึงนะฮะแต่ว่าในชีวิตจริงคุณจะวางตัวละครตามช่องนะฮะโดยเฉพาะช่องไฟของตัวละครใน Street Demon นะครับที่มันจะได้ buff มากขึ้นเข้าไปด้วยเลนก้าครับ nerf ไม่พอครับผมยังเก่งเสมอเลยเลนก้าเป็นตัวละครสามบาทแหละมันเก่งก็ make sense แต่แค่มันเป็นตัวละครล้วงหลังอะแล้วมันกระโดดฉลาดนะครับผมเลนก้าครับใส่ของแนวถึกๆนะฮะเนื่องจากว่าเรามีความสามารถในการติด cri จาก Executioner บ้างอยู่แล้วนะฮะโดยในเวอร์ชันนี้ครับจะเป็นเวอร์ชัน Street Demon นะครับซึ่งถ้าเรามีตรา Executioner สามารถแปะให้จริงก็ได้นะครับผมมันควรจะเป็น Executioner สอง เวอร์ชันนี้อาจจะเก่งกว่าเวอร์ชัน Executioner ห้า นิดนึงตรงที่ว่าเราจะมีความถึกให้เลนก้าครับผมแบรนด์จะเป็นตัวละครแบกได้ด้วยจิงจะเป็นตัวละครแบกได้ด้วยบาคาจะมีซามิล่าหลักๆจะเป็นเลนก้าคืออันนี้ครับอาจจะเป็นเวอร์ชันง่ายๆหน่อยแต่ว่าท้ายเกมคุณอาจจะเอาแบบไซล่าออกแล้วแบบเติมเป็นซามิล่าอะไรกันก็ได้ถ้าคุณเจอเลนก้าสามและจิงสามนะครับเลนก้าจะตัวละครแบกหลักโดน nerf มานิดนึงไม่พอเนโกะเป็นแท้งแล้วก็เนโกะเป็นแท้งที่ถึกแล้วก็เนโกะมีเลือดจาก Street Demon จิงครับจะเป็น carry รองซึ่งเป็น carry หลักก็ได้แหละแต่ว่าคือมันควรจะเป็น carry หลักเพราะว่ามันแบบไม่ได้โดน nerf อะไรมาเท่ากับเลนก้าแต่ว่ามันไม่ได้เก่งเท่าเลนก้าที่มันล้วงหลังนะฮะยังไงก็ตามครับเลนก้าสามจิงสามจิงคอยเคลียร์ไปเรื่อยเลนก้ากระโดดเก็บทีละตัวสองตัวคุณจะสนุกเวลาเล่น comp นี้แต่คุณจะไม่สนุกเวลาเจอ comp นี้แต่ถ้าคุณได้มีตัวละคร Executioner เยอะครับผมสามารถเอาตัวละคร Street Demon ออกนิดนึงก็ได้ครับเอาแบบไซล่าออกเอาแบรนด์ออกเติมเป็น Executioner เป็นเกรฟเป็นไวรัสแทนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันของ Street Demon เนี่ยท้ายเกมมันจะเพดานสูงมากกว่าเติมตัวละครแพงๆแล้วท้ายเกมคุณมีตัวละคร carry แบบ สามสี่ ตัวฮะ ถ้าแบบมีแบรนด์เลนก้ามีแบบซามิล่ามีจิงมันจะแบบตัวละคร carry เยอะมากๆในตัวละคร Street Demon ฮะอันนี้ครับถ้ามีตา Street Demon ก็มาได้มีตา Executioner นะครับก็มาได้เหมือนกันผสมได้เลยครับจะเป็น Street เยอะจะเป็น Execute เยอะอันนี้แล้วแต่เลยครับผมแต่ว่าในนี้จะเป็นแบบเลนก้า Street Demon ที่มาง่ายมากๆเลยครับผมพอนี้ครับทำการ roll ที่เลเวลเจ็ดนะครับเป็น slow roll เจ็ดเลนก้าสามดาวก่อนนะครับถ้าจิงขาดนิดเดียว roll ต่อได้ถ้าจิงขาดอีกเยอะขึ้นแปดไปเติมตัวละครแพงและไปหาซามิล่ามาช่วยแบกต่อได้เลยครับอีก comp หนึ่งครับของตัวละครล้วงหลังนะฮะคือ comp ที่กลับมาแล้วครับของชาโคฮะชาโคเป็นตัวละครหนึ่งบาทที่เก่งเกินเบอร์มากๆเลยครับผมถ้ามันใส่หมวกของ ซี ดี เค สาม มันจะ warp ไปข้างหลังตอนแรกเป็นสี่ช่องตอนนี้เหมือนจะเป็นสามช่องนะครับตัวละครที่เหมือนจะเลือดน้อยสุดแล้วก็ปาดคอครับผมซึ่งชาโคมี passive ครับที่บอกว่าตัวละครนี้ถ้าฆ่าได้จะได้รับพลังโจมตีถาวรครับผมและมันคือตัวละครหนึ่งบาทมันจะมาเร็วมากมันจะเก็บ stack เร็วมากครับต่างจากทริสนาใน TFT Set สิบสามนะครับผมโดยชาโคนะครับจะเก็บได้เฉพาะคนนะครับ creep ไม่นับหมายความว่าครับถ้าชาโคต้นเกมมาเร็วสองดาวของดีจะเหมาะในการเล่น comp นี้นะฮะ comp นี้ผมเคยพยายามแบบบังคับเล่นแล้วอาจจะยากเพราะว่าตัวละครไม่มาและชาโคมันต้องฆ่าได้เยอะมันจะได้ไหลอะครับมันต้องเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ เป็นจังหวะเกมที่เราชนะชนะชนะแล้วก็ชาโคสามดาวแล้วก็แบบไปเติมตัวละครอื่นต่อถ้ามันมาสามดาวครับจะน่ากลัวมากครับผมเคยเห็นคนได้จาก augment ที่มันได้หนึ่งบาทสามดาวจากไอเมลุงแล้วแม่งไหลยาวแบบเลือดร้อยเลยมั้งเนี่ย comp นี้ครับจะโกงถ้าชาโคมาเร็วสามดาวเร็วและมีของดีครับมันจะฆ่าต้นเกมกลางเกมท้ายเกมเติมเซตเติมชาโค comp นี้ตัวละครรุ่นหลังสองตัวครับและเมื่อกี้เลนก้าก็อีกตัวหนึ่งคือ meta นี้คือ meta รุ่นหลังมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันคือต้องเจอชาโคสามนะครับต้องเร็วด้วยฮะไม่งั้นท้ายเกมมันจะเป็นไม้จิ้มฟันคราวนี้ครับทำการ roll ที่อ่าเลเวลห้านะครับผมทำการ slow roll หาชาโคให้เป็นสามดาวให้ได้นะครับมีบอมแท้งแล้วก็มีเซนน่าถือของที่เหลือเป็นตัวละคร carry รองได้นะครับกับเวอร์ชัน Street Demon แบบนี้นะครับเป็น Street Demon ปกตินะครับถ้าคุณมีแบบมีตรา Street Demon แล้วคุณไม่ต้องการได้เล่นเลนก้ากับจิงมาแบบปกติเลยฮะเป็นแบรนด์แบรนด์นะครับเป็นของเวทนะครับแบรนด์ก็จะเป็นของ mana หนึ่งชิ้นนาชอทูธที่เป็นของตีเร็วก็ดีหมัด cri หรือของ damage ชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับผมเนโกะ comp นี้ก็ถึกมากๆเพราะว่าเราจะใส่เป็นตัวละคร strategist ด้วยนะครับเนโกะจะถึกเข้าไปใหญ่ carry รองหรือบางครั้งจะเป็นหลักซามิล่าครับถ้าสองดาวใน comp นี้เลือดจะเยอะ stat จะดีและมันจะเก็บตัวละครได้เยอะมากเลยนะครับผมคุณสามารถสลับไปมาได้นะครับคุณจะเป็น Street เจ็ดก็ได้คุณจะเป็นเทคกี้สี่ Street ห้าก็ได้แล้วแต่รอบนะครับผมแต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน Street ห้าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่ตัวละครบางตัวที่ไม่อยากใส่อาจจะไม่ต้องใส่มุนโดอะไรเงี้ยฮะเราจะเป็นเทคกี้สี่ซึ่งเทคกี้สี่แบนก็จะแรงมากๆด้วยนะครับผมถ้าคุณมีตาเทคกี้หรือว่ามีตา Street Demon ไปแปะกับโคบุโกะไปแปะกับเวียโก้ได้นะครับถ้าเป็นตา Street comp นี้ครับจะมี damage เวทที่ค่อนข้างแรง มากๆ และสนุกมากๆครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันที่เจอตัวละคร ห้า บาทแบบ สาม ตัวเวียโก้โคบุโกะแล้วก็ซาบิล่าถ้าคุณตัวละคร ห้า บาทยังไม่มาใช่ไหมครับเล่นเป็น Street Demon เจ็ด ก่อน ถ้าเจอค่อยสลับนะครับ แบบนี้ท้ายเกม damage จะแรงกว่านะฮะแต่ว่าแบบแบบธรรมดาเป็น Street เจ็ด ก็เล่นได้นะครับผมแต่นี่ครับจะเป็น Street Demon ห้า แบนแบกเวทในโกแท้งแล้วก็ซามิล่าถือของกายภาพที่เหลือของแท้งเหลือไปให้โคบุโกะของเวทเหลือไปให้เวียโก้ได้เลยครับผม comp นี้ครับทำการอัพแบบแฟแปดเหลือคือแบบปกตินั่นเองนะครับ เรามาดู Syndicate reroll ของ Twisted Fate กันบ้างนะครับผม Twisted Fate เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ และก็รู้สึกว่ายังเก่งอยู่นะครับผม Twisted Fate นะครับก็เหมือนเดิมฮะใส่กุนซู สอง ชิ้นได้นะครับอาจจะเป็นกุนซู สอง เป็นการเบสหนึ่งกุนซูการเบสหมัดคริก็ได้นะครับผมถ้าคุณมีหมัดคริและคุณไม่ใส่ไปเลยเนี่ยอาจจะเสียโอกาสชนะก็ได้ครับเพราะว่า Twisted Fate มันปาไพ่เยอะครับมันติดคริก็จะคุ้มอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าบางรอบกุนซู สอง ชิ้นมาเลยก็เล่นได้นะครับผมแต่นะครับไม่จำเป็นต้องโลภกุนซูฮะถ้าคุณได้หมัดคริกุนซูโอเคได้อยู่ครับแต่ต้องมีสักชิ้นหนึ่งนะครับกุนซู Rage Blade tank นะฮะถ้าคุณเจอดาเลียสสามดาวซึ่งมันจะหาง่ายเพราะเรา roll ที่เลเวลหกราคาเท่ากับ Twisted Fate ก็เป็นแท้งหลักไปครับแต่ว่าดาเลียสมาน้อยบรอมมาเยอะบรอมเป็นแท้งหลักก็ได้นะครับแต่ว่าสักคนนะฮะไม่ดาเลียสก็บรอมควรเป็น สาม ดาวนะครับ แล้วก็ของที่เหลือนะครับ ของกายภาพต่างๆ ลงให้กับ Miss Fortune นะครับผม comp นี้จะเป็น Syndicate ห้า มีหมวก สอง ใบนะครับ ถ้าคุณคิดว่าแท้งคุณพอแล้ว เอาหมวกไปให้ Fortune กับ Twisted Fate แต่ว่าปกติส่วนมากครับ หมวกอันนึงให้ Twisted Fate อีกใบหนึ่งให้แท้งนะครับ ไม่ดาเลียสก็บรอม ตามตัวละครที่คุณใช้ comp นี้ครับจะสนุกมากแล้วก็ มีโอกาสโดน nerf อีกนิดนึงมั้ง เพราะว่า comp มันค่อนข้างที่จะเล่นได้ไม่ยากนะครับผม ถ้าเจอ Twisted Fate สามดาวเร็วขึ้น เจ็ด ขึ้น แปด ไปหา Fortune และ Fortune สองแล้วก็ไปเติมออโรราอีก ออโรราเรียกแซกหรือเรียกแท้ง โอ้โห comp นี้แม่งไหลยาวมากเลยครับผม แต่ในปกติก่อน comp นี้ครับทำการสุ่มที่เลเวลหกหา Twisted Fate เป็นหลักก่อนนะครับ ที่เหลืออาจจะเป็นดาเลียสหรือไม่ก็บรอมมาเติมทีหลังได้ครับ และนี่ครับคือหนึ่งใน comp ที่ค่อนข้างโกงที่สุดใน meta นี้ครับผม มันคือ comp เวนฮะ เวนผมว่าต้องโดน patch B ผมไม่รู้นะว่ามันจะโดนไหมแต่มั่นใจมากๆว่าต้องโดนแตะ ไม่ patch B ก็ patch หน้าแหละฮะเวนผมว่าเก่งไปหน่อยครับผม เวนเก่งกว่าเซนน่าครับ และราคาห่างกันราคาหนึ่ง ถึงแม้ว่าเซนน่ามันจะเป็นทั้ง Divine Corp ทั้ง Slayer เวนผมว่าเก่งกว่าเซนน่ามากเลยฮะ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นตัวละครแนวกุนซูครับ เวนใส่กุนซูสองชิ้นก็ได้ กุนซูหนึ่ง ไอ อี กุนซูการเบรกกุนซูตีกระจาย กุนซูสองตีกระจาย ไอ อี ผมมันใส่ได้เยอะมากเลยครับผม และ comp นี้เห็นไหมครับ มีลูกพี่เซตมาล้วงหลังด้วยฮะ ใช่ครับ comp นี้มีความสามารถในการละลายกองหน้าด้วยเวน และก็ละลายกองหลังด้วยเซตครับผม และเราเป็น Slayer ครับผม Slayer มีความสามารถในการ heal อยู่แล้วด้วย มีเพิ่มพลังโจมตีด้วย ผมว่าเวนโดนแน่นอนเลยครับผม ถ้าต้นเกมนะครับเวนเยอะกุนซูมีเยอะนะครับผมและส่วนมากเนี่ยถ้าไม่มีคนแย่งจะโหดมากฮะเล่น comp นี้ได้เลยครับผมทำการหาเวนสามนะครับและระหว่างนั้นนะครับเก็บจาวันเอาให้สามได้ก็จะดีมาก แต่ว่าไม่จำเป็นเพราะว่าไม่งั้นนะครับถ้าจาวันไม่สามเราเป็นเลียวหน้าสองดาวแทงแทนก็ได้นะครับแต่ว่าแล้วแต่รอบแบบบางรอบเลียวหน้าก็จะโดนแย่งเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าจาวันครับโอเคอยู่ จาวันเป็นแท้งหลักแล้วก็อาจจะมีเซตเป็นตัวละคร carry รองก็ได้นะครับผมถ้าคุณมีเซตสองดาวเวนสามดาวจาวันสามแม่งจะเก่งมากล้วงหลังก็โหดเอาจริงเวอร์ชันนี้ครับของเซตอาจจะล้วงโหดกว่า Cypher อีกเพราะว่าเหมือนกับเซตเวอร์ชัน Slayer มันจะค่อนข้างแรงแล้วมันจะมีความสามารถในการดูดเลือดนะฮะแบบตัวละคร Slayer มันจะ heal กันในเพราะตัวละคร Slayer มันจะช่วย heal กันนะครับแล้วแบบมันจะไม่ตายแล้วดิแล้วมันจะปิดกองหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็ท้ายเกมเติมเป็นเรเนกตันเติมไปการเลนเติมห้าบาทมาเสริมอีก comp นี้แม่งมาเร็งมากเลยครับผมเกือบไม่มาเร็งละพอมีเซตมาล้วงหลังแม่งน่าเกลียดเลยครับผม comp นี้ครับสนุกมากแต่ว่าถ้าเวนไม่สามปัญหาใหญ่เลยครับคุณจะต้องขึ้นเจ็ดขึ้นแปดไปลุ้นเซตสองดาวเพราะว่าเวนสามดาวเนี่ยครับมันจะเป็น meta แต่ว่าถ้าเวนสองดาวแล้วโดนแย่งอะไรเงี้ยโดนแย่งจากอนิมะโดนแย่งจาก comp เดียวกันขึ้นเจ็ดขึ้นแปดไปหาเซตสองดาวมาช่วยแบกแทนนะครับถ้าเขาเจอเวนก็ซวยไปแต่ถ้าคุณเจอเซตสองดาวแล้วเวนเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้นะครับถึงจะเป็นเลเวลแปดแต่ว่าถ้าไม่โดนแย่งสุ่มที่เลเวลหกครับหาเวนสามดาวแล้วก็ค่อยขึ้นเจ็ดขึ้นแปดเอาจาวันสามได้ก็ดีแล้วไปเอาเซตสองดาวนะครับผมแล้วก็มี comp reroll อีก comp หนึ่งนะครับคือบอสเวก้านะครับเราจะเปลี่ยนใหม่ฮะเราไม่ใส่แท้งแล้วครับเอาแรงๆไปเลยฮะเวก้าเทคกี้หกนะครับค่อนข้างน่าเกลียดมากๆมันจะ skill ทีตัวละครละลายไปได้เลยฮะแต่ว่าแล้วแต่รอบเพราะว่าบางรอบครับถ้าคุณไม่เจอคุบุโกะไม่เจอซิก damage มันจะหายอยู่โดยเฉพาะครับถ้ามีเป็นคุบุโกะแล้วได้เป็นไซบอสสี่ comp นี้ครับจะโหดมากฮะเวก้าครับแนะนำใส่เป็นของ mana อะไรก็ได้ครับบูบัฟหรือโชจินก็ได้บูบัฟจะมี damage มากกว่าเนื่องจากว่าเวก้าครับ mana น้อยมันใส่บูบัฟได้นะฮะที่เหลือครับใส่เป็นนาจอทูธจะได้ skill ใหม่ทีเลยขึ้นการเบลดจะได้ฮิวกองหน้าและตัวเองนะครับของเวทหลักๆไม่จะเป็นก็ได้ครับเนื่องจากเราจะเล่นเป็นเทคกี้ให้เวทไซเบอร์บอสให้เวทเรามีพลังเวทเยอะอยู่แล้วครับเราใส่เป็น support เป็นการเบรดฮิวเพื่อนฮิวตัวเองเผื่อโดนล้วงอะฮะก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณแบบมีหมัดคลีแล้วต้องการตู้มเดียวศัตรูหายเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแท้งหลักครับเป็นชีวน่าฮะของที่เหลือเอาไปให้ซิกนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเทคกี้ซิกก็จะมี damage อยู่นะครับนอกจากว่าคุณมีแบรนด์สองดาวเร็วและเป็นเทคกี้หกเร็วเอาของไปให้แบรนด์ก็ได้นะครับถ้ามีตาเทคกี้เอาไปให้คุปุโกะจะโหดมากๆเลยครับผมหรือถ้าไม่เจอคุปุโกะเอาไปให้ซิกก่อนก็ได้ครับท้ายเกมมันจะพึ่งเวียโก้สองและคุปุโกะสอง comp นี้ครับมันจะพอสู้ meta ได้อยู่เพราะว่ามันมีความสามารถในการ delete เซตได้เลยครับแต่ว่ามันต้องพึ่งการเบรดนิดนึงไม่งั้นเราจะตายนะฮะแต่นะครับ comp นี้ครับสนุกมากเลยทำการ roll ที่เลเวลหกนะครับเวก้าสามชิวาน่าสามและที่เหลือครับขึ้นเวลไปหาตัวละครแพงมาเติมนะครับต่อมานะครับเป็น comp Marksman Vanguard นะครับ comp นี้ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมเลยครับ Marksman สี่ Vanguard สี่ใช้ลีโอน่าใช้ซายาและใช้อเฟลิออสนะครับผมเนื่องจาก Anima Squad นะครับโดน nerf มาเล็กน้อยมันยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเก่งไม่เท่า comp ที่มันเอาตัวละครลีโอน่าและซายาไปเยอะมากๆเลยครับผมเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเก่งขึ้นมานิดนึงนะครับจาก comp Anima Squad เจ็ดแต่ว่าก็เล่นได้นะครับ Marksman ครับจะเก่งมากๆถ้าเป็น Marksman สี่เพราะว่าเรานะครับจะมีพลังโจมตีมากขึ้นด้วยนะฮะถ้าเป็น Vanguard สี่เลียวน่าครับจะถึงมากๆฮะ comp นี้ครับเหมือนเดิมครับผมอาฟริออสแบกหลักก็ได้ซายาแบกหลักก็ได้นะครับของสลับกันไปมาได้นะครับแต่ว่าอาฟริออสชอบกุนซูมากกว่าซายาชอบเป็นโชจินมากกว่านะครับผม comp นี้ครับทำการอัพที่เลเวลแปด fat แปดปกติได้เลยครับผม และอีก comp หนึ่งนะครับสุดท้ายนะครับเป็น Anima Squad นั่นเองฮะ แนะนำให้เล่นถ้ามีตราแล้วกันนะครับหรือถ้าคุณแบบได้ Anima Squad เร็วเพราะว่าปัญหาของ comp นี้คือโดนแย่งเยอะมากครับผมมันโดนแย่งเวนตัวละครถือของของเราใช่ไหมฮะโดนแย่งซาย่าไปอยู่ comp นู่น comp นี้ลีโอน่าครับตัวดีเลยฟอร์จูนก็ใช้มาร์คแมนแวนการ์ดใช้ comp นู่น comp นี้ใช้หมดออโรล่าก็ใช้ก็คือ Anima Squad แยกย้ายไปนู่นไปนี่หมดเลยครับถ้าคุณได้ตรามันจะมาพอช่วยให้แบบ Anima ห้าเร็ว Anima เจ็ดเร็วได้อยู่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับซาย่าแบกแล้วก็แท้งหลักเป็นลีโอน่าเวทเป็นออโรล่านะครับออโรล่าเสกแท้งมาเสริมได้จะดีมากนะครับอาวุธเลือกเป็นตามที่คุณมีเจาะครับผมถ้าคุณมีเจาะเกราะเลือกอาวุธที่เป็นแนวกายภาพนะครับถ้าคุณเป็นเจาะเวทเลือกอาวุธที่มีแนวเป็นเวทตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าส่วนมากครับเราจะเน้นซาย่าเป็นหลักนั่นหมายความว่าเราจะมีเจาะเกราะก่อนนะครับแล้วนะครับเลือกอาวุธที่เป็นแนวกายภาพซึ่งสามารถอ่านได้เลยครับมันจะบอกอยู่ว่าอาวุธนี้เป็นกายภาพอาวุธนี้เป็นเวทนะครับผมลองดูได้ครับอนิมะเล่นง่ายสุดในเกมแต่ว่าปัจจุบันครับโดน nerf มาละโดนแย่งตัวละครด้วยอาจจะไม่ได้เก่งแล้วนะครับถ้าจะเล่นอัพแบบปกติที่ fast แปดนะครับนี่ครับก็เป็น comp รอดของเรานะครับมันเกือบเป็น patch ที่ดีอะแต่ผมว่าเซตนี้ตัวละครล้วงมันเยอะไปหน่อยซึ่งเอาจริงตัวละครล้วงมันมาเพื่อแก้ทางตัวละครตีไกลซาย่าเฟลิออสซามิล่าอาจจะเป็นแบบซิกเวก้ามันยิงด้านหลังฟรีฮะมันต้องมีตัวละครไปล้วงแต่ผมรู้สึกว่าตัวละครล้วงมันจะชนะตัวละครแบบตีไกลสบายเลย <laughs> ก็เลยแบบเดี๋ยวลองดูครับว่า TFT เขาจะปรับยังไงนะครับเซตนี้สนุกอยู่แต่ว่า meta ผมไม่ชัวร์แต่ก็มันสนุกในความไม่สมดุลเลยฮะก็ลองดูได้นะครับผมถ้าคุณชอบคอมไหนหรือว่ามีไกด์อะไรเพิ่มเติมแนะนำจากที่มีอยู่คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ Zalvo นะครับบ๊ายบาย